เราใช้ภาษาจีนเรียน เปิดร้านจริง ทำจริงเจ็บจริงยังไม่จบ
มีอีก
มีอีก มีแต่คนเขาขอจองตัวไว้ล่วงหน้า
อืม
เลือกได้เลยอ่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะเคน
วันนี้เดี๋ยวเรามาว่าเรื่องการเป็นนักธุรกิจกันนะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าเรียนคณะนี้เนี่ย
อืม
เราสามารถเป็นนักธุรกิจได้เลยเริ่มธุรกิจของตัวเองได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็อันนี้ครูต้องบอกก่อนว่าเราเอ่อวิทยาลัยนานาชาติจีนนะคะ มีเอ่อหลักสูตรบริหารธุรกิจนะคะ แล้วก็มีระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะวิทยาลัยนานาชาติจีนเนี่ยมีอายุ
อืม
สิบเจ็ด ปีแล้วนะ
อืม
อ่า สิบเจ็ด ปีแล้วแต่ว่าเมื่อเอ่อช่วงเริ่มต้นนะคะจะเป็นนักศึกษาจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่หลังจากที่ครูมาเป็นคณบดีของของวิทยาลัยนานาชาติจีนเนาะครูก็เอ่อพยายามรับนักศึกษาไทยเข้ามาเรียน ต้องบอกว่าพยายามนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาเด็กไทยมาเรียนรวมกับนักศึกษาจีน
อืม
อ่าต้องใช้ความพยายามในการที่จะทำอย่างไรให้เด็กไทยเข้ามาเรียนรวมกับนักศึกษาจีนให้ได้
โอ้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับทำให้
ใช่ท้าทาย
เปิดกว้างด้วยนะฮะ
ถูกค่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นก็ตอบในสิ่งที่เคนถามครูเนาะ เรียนเรียนไปนี่เปิดธุรกิจกับเอ่อทำธุรกิจได้เลยจริงไหมนะคะ เรามี case study อยู่หลายเคสเหมือนกันนะคะที่พี่ๆเขาเรียนไปแล้วก็เพื่อนในชั้นเรียนเป็นคนจีนเนาะ
อืม
ตัวตัวผู้เรียนเป็นคนไทย เรียนไปเรียนมาเขาก็เปิดบริษัทค่ะนะคะ บางคนก็นำเข้าส่งออกผลไม้
อ๋อ
อ่าเพราะว่าบางคนเนี่ยมีบ้านอยู่ที่เชียงรายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำเข้าส่งออกเชียงรายคุนหมิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ทำธุรกิจกันมา แล้วก็พอจบแล้วเขาก็ไปเปิดบริษัทกันต่อ
อืมดีมากเลยครับผม
อ่า ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยเคนสงสัยว่าการที่จะเรียนคณะนี้นะครับนักศึกษาต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาจีนมาอยู่แล้วไหมครับผมถึงจะเรียนได้
มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย มีมาก็จะดี แต่ถ้าไม่มีนะ
อืม อืม
สิ่งที่จะต้องมีคืออะไรรู้ไหมเคน
อะไรครับผม
เออ ความตั้งใจ
อ่า
อ่า ต้องมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะเรียนคณะนี้จริงๆ เพราะว่าหลักสูตรนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าน้องที่มีความตั้งใจนะ เรามีเคสตัวอย่างหลายเคสมาก ที่มาแบบความรู้พื้นฐานภาษาจีนไม่มีเลยก็มี บางคนมาแบบ เอช เอส เค ยังไม่ถึงสาม บางคนยังพูดไม่ได้ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป สี่ ปีนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามีเคสหนึ่งที่มหัศจรรย์มากก็คือน้องมาจากสายวิทย์ เอช เอส เค ไม่ถึงสาม พูดภาษาจีนไม่ได้ แต่ตอนจบอะค่ะ น้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง
อือหือ
เข้าใจกันว่าอันดับหนึ่งเหรียญทองไหมแปลว่า
สุดยอดครับ
คือที่หนึ่งในชั้นในรุ่นนะคะ แปลว่าเกรดของน้องเนี่ยชนะนักศึกษาจีนนักศึกษาไทยทุกคนในรุ่น และเป็นคนเดียว
อืม
และเป็นคนไทย เก่งไหม
เก่งครับ
อ่า เก่งเนาะอ่า
แสดงว่าอยู่ที่เราแหละ
อยู่ที่เราค่ะก็คืออย่างที่ครูบอกอะค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องรู้ภาษาจีนมาก็ได้ แต่ว่าคุณต้องมาสตาร์ทให้เร็ว คุณต้องมาสตาร์ทตั้งแต่เทอม S เลยนะคะ ก็คือต้องเริ่มสตาร์ท เอ่อตั้งแต่พฤษภาเอ่อช่วงที่เขาเปิดซัมเมอร์กันนะคะรีบเอาตัวเข้ามาแต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมาสัมภาษณ์กับครูก่อนว่าหนูมีความตั้งใจจริงไหมเพราะว่าปกติเนี่ยครูจะช่วยแนะแนวให้ก่อนอันเนี้ยมันเป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจนะคะสำหรับในการที่อยากจะเป็น
อืม
entrepreneur ผู้ประกอบการหรืออยากจะเป็นผู้บริหารในอุตสาหกรรมจีน
ก็สำหรับนักศึกษาที่สนใจในด้านนี้มันเหมือนเป็นหนึ่งโอกาสของเราไปเลยนะครับเพราะเราจะไม่ได้ได้แค่บริหารธุรกิจอย่างเดียวแต่เราจะได้ภาษาด้วยแล้วก็ได้วิธีการคิดแบบคนจีนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ ถูกต้องค่ะแล้วเคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้วิทยาลัยนานาชาติจีนมีโครงการพิเศษ
ยังไงบ้างครับอาจารย์
อ่าสำหรับนักศึกษาไทยนะคะหรือว่านักศึกษาโซนอาเซียนนะคะก็จะมีโครงการหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง
ยังไงมันคือยังไงครับผม
อ่ะหนึ่งปีแรกกับหนึ่งปีสุดท้ายอยู่มรังสิตค่ะอ่าปีที่สองปีที่สามบินไปหาประสบการณ์ที่เมืองจีนกันที่เฉิงตูก็จะไปเรียนหลักสูตรบริหารธุรกิจค่ะ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อน้องเข้าโครงการนี้นะคะจะได้สองปริญญาค่ะ
จากที่เฉิงตูแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยรังสิต
นะคะจากเฉิงตูหนึ่งใบแล้วก็จากเราหนึ่งใบ
โอ้โห
ยังไม่จบ
มีอีก
มีอีกปีสี่ค่ะกลับมานะคะปีสี่เทอมสองนะคะน้องเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าน้องอยากจะฝึกงานกับภาคอุตสาหกรรมจีนในไทยนะคะซึ่งเรามีรองรับไว้หมดแล้วเพราะว่ามีแต่คนเขาขอจองตัวไว้ล่วงหน้านะคะหรือน้องอยากจะไปฝึกงานที่เซี่ยงไฮ้
อืม อ๋อคือมี connection
เซี่ยงไฮ้ ใช่เซี่ยงไฮ้นี่ Little New York เนาะก็คือว่าเป็นเมืองที่เจริญมากแล้วก็ไปฝึกงานเซี่ยงไฮ้หกเดือนเนี่ยได้เงินเดือนด้วย
อยู่แล้ว โอ้โห
ได้ใบ cert ด้วยนะคะแล้วก็ได้ไปเรียนภาษาเพิ่มที่มหาวิทยาลัยหวาตงซือต้าด้วยน้องเคนรู้ไหมว่าตอนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
ดีมากเลยครับ
เอฟ ดี ไอ นะคะการลงทุนค่าการลงทุนเนี่ยของประเทศจีนแซงหน้าญี่ปุ่นแล้วนะที่มาลงทุนในประเทศไทย
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยแซงหน้าญี่ปุ่นแล้วและก็ปีนี้ก็คาดว่าน่าจะยังมีการแซงอยู่เพราะอุตสาหกรรม อี วี อะค่ะรถไฟฟ้าเข้ามา
อืม
ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าของการลงทุนของจากทางประเทศจีนของจากทางฝั่งจีนดังนั้นเนี่ยเขาต้องการผู้บริหารหรือว่าคนทำงานที่ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยไม่ได้เป็นแค่ล่ามเขาต้องการคนที่รู้บัญชีพูดจีนได้ เขาต้องการคนที่เป็นหัวหน้าทรัพยากรบุคคลที่พูดจีนได้อ่าเขาต้องการคนที่
อืม
รู้เรื่องการเงินและพูดจีนได้และที่ต้องการยิ่งกว่านั้นก็คือคนเหล่านี้ควรจะเป็นคนในพื้นที่นั่นก็คือควรจะเป็นคนไทย
อืม ครับผม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริหารระดับเนี้ยส่วนใหญ่ต้อง import มาจากจีนค่ะนะคะเลยทำให้คนไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็รู้บริหารรู้บัญชีแต่ไม่รู้ภาษาจีน
ครับผม อืม
อ่านะคะเราได้ภาษาอังกฤษได้ไหมก็ได้แต่คนจีนก็อาจจะไม่ได้สื่อสารด้วยภาษาอังกฤษเป็นหลัก
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากได้คนไทยนะคะเอ่อที่พูดภาษาจีนได้แล้วก็รู้วิชาชีพ
นานาชาติจีนก็จริงแต่ เขาบอกกันมาว่าไม่ได้เรียนภาษาจีนเป็นหลักเรียนบริหารธุรกิจเป็นหลัก
เราไม่ได้เรียนภาษาจีนค่ะ เราใช้ภาษาจีนเรียน เรื่องการเรียนภาษาจีนเป็นเรื่องของตัวเด็ก
ครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นตอนที่น้องเข้ามาเทอม S เราจะวางปูพื้นภาษาให้ก่อนนะคะ น้องก็จะต้องเข้ามา fight กับตัวเองมาสอบเก็บนู่นเก็บนี่นะคะ แล้วเราก็มีครูอาสาสมัครจากทางแผ่นดินใหญ่จากทางไต้หวัน
ครับผม
มาประกบน้องก่อนที่จะเปิดเทอมหนึ่งทับเอ่อหกหกหรือหกเจ็ดนะคะเทอม
ครับผม
สิงหาเทอมหนึ่งนะคะ ซึ่งเทอมหนึ่งจะเป็นเทอมที่นักศึกษาจีนเข้า
ครับผม
อ่าแล้วเขาก็จะได้เจอเพื่อนคนจีนภาษาจีนเขาจะแบบจากที่เรียนเรียนอยู่สองเดือนนี้ว่าเข้มข้นแล้วนะ
อืม
ก็จะแบบก้าวกระโดดเลย
เรียนปีไหนถึงเราจะได้เริ่มทำธุรกิจที่จีนครับแล้วก็หลักสูตรมันเป็นยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ค่ะ หลักสูตรเราเนี่ยเป็นหลักสูตรบริหารเนาะเพราะนั้นจะมีหลายวิชาที่อาจารย์เขาจะให้ลงมือปฏิบัติจริงอ่าอย่างมันมีวิชาแบบอีคอมเมิร์ซหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็จะบอกอ้าวจับกลุ่มแบ่งกลุ่มกันค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเปิดร้าน บนเปิดจริง
เปิดจริงๆเลยใช่ไหมครับ
เปิดจริงบนแพลตฟอร์มบนอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มีการให้ทดลองทำจริงอะไรจริงนะคะ แล้วก็มีการแบบว่าขายสินค้าจริงหรือว่าอะไรด้วย
อืม
มีการ search เอ่อมีการทำเอ่อ
โอ้
marketing research นะคะ ก็สำรวจการตลาดนู่นนี่นั่นทำจริงเลยนะคะ แล้วก็เปิดร้านจริงบนบนแพลตฟอร์ม
ถ้าสมมติว่าอยู่ๆเปิดร้านแล้วดังนี่คือดีเลยใช่ไหม
ดีเลยค่ะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่น้องจะได้เรียนรู้ไม่ใช่แพลตฟอร์มในฝั่งไทยอย่างเดียว
อ๋อ
แน่นอนที่สุดก็จะเป็นแพลตฟอร์มทางฝั่งจีนด้วยที่ทางฝั่งนี้เป็น TikTok ทางฝั่งนู้นจะเป็นโต่วอินนะคะ ถ้าทางฝั่งนี้เป็น Facebook ทางฝั่งนั้นจะเป็นเวยปัวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เรียนรู้แพลตฟอร์มทั้งทางฝั่งจีนแล้วก็ทางฝั่งไทยเลยค่ะ
อ่า ในการทำธุรกิจเนี่ยผมแน่นอนมันต้องมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ปัญหานู่นปัญหานี่และอีกหนึ่งสิ่งคืออาจารย์ติดต่อกับการค้าขายกับจีนยังไงครับ
ปกติเราจะเน้นที่ case study
อืมประสบการณ์จริง
อ่ะเราจะมี ใช่ค่ะ เราจะมีกรณีศึกษาเยอะเลยนะคะ ว่ากรณีศึกษาในแต่ละรายวิชา ซึ่งก็จะทำให้นักศึกษาเห็นภาพ
ชัดเจน
เห็นภาพชัดเจน
เอาง่ายๆคือทำจริงเจ็บจริงเลยฮะ
ทำจริงเจ็บจริงจ้ะ
ซึ่งมันจะได้รู้เลยนะครับผมว่าผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็
ใช่ ถูกต้อง
ค่อนข้างที่จะชัดเจนที่อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างของได้ไหมสักนิดหนึ่งนักศึกษาที่ประสบความสำเร็จแล้ว
โอเค ก็จะมีเคสของเออพี่ชื่อเจ้าชิงชิงเนาะชื่อจีนเขานะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องชิงชิงนะคะ น้องชิงชิงเนี่ยก็เป็นน้องที่มาจากทางเชียงรายนะคะตอนที่น้องมาเรียนเนี่ยดูมุ่งมั่นมากนะคะ
อืม
แล้วก็น้องเอ่อระหว่างเรียนเนี่ยครูก็ได้ยินมาว่าน้องเปิดบริษัทกับเพื่อนนำเข้าส่งออกผลไม้ผักผลไม้จากเชียงรายไปไปคุนหมิงที่เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างให้ฟังเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอจบแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเมื่อวันที่หกเดือนหกปีหกหกวันดีเดือนดีปีดีน้องเขาได้เปิดบริษัทนะคะก็เกี่ยวกับวีออนไลน์นะคะขายของทางออนไลน์ซึ่งกลุ่มเป้าหมายน่าจะน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายตลาดจีนอันนี้ก็คือ
อืม อืม
case study เอ่อเคสหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเคสก็คือถ้าเป็นน้องคนไทยต้องบอกเลยว่าคุณยังไม่ทันจบเนี่ยก็มีแต่คนแย่งตัวแล้วมาหลายคนก็ไปทำงาน Oppo นะคะไปทำงานบริษัทดังๆ Great Wall
ค่อนข้างที่จะฮอตหน่อยนะฮะ
ฮอตมากเลือกได้เลยอะเลือกได้แล้วก็บางคนก็ไปทำงานสถานทูตจีนนะคะหรือว่าทำงานอยู่ที่สำนักงานไทเปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หากนักศึกษาที่ดูอยู่เนี่ยสนใจ ติดตามข่าวสารได้ทางไหนได้บ้างครับ
อ่ะก็เข้าไปที่ Facebook ของวิทยาลัยนานาชาติจีนเลยนะคะ ไอ ซี ซี นะคะ แล้วก็จะบอกน้องๆนะคะที่กำลังตัดสินใจแล้วก็ดูคลิปนี้อยู่นะคะสำหรับนักศึกษาไทยนะคะคุณมีโอกาสได้ทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าให้ครูสัมภาษณ์ก่อนให้ครูได้แนะแนวก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาครูก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ทุนน้องๆคนไทยมาเหมือนกันแต่ว่าก็บอกตรงๆว่ามีปฏิเสธบ้าง เพราะว่าน้องอาจจะไม่ได้สนใจธุรกิจจริงน้องอาจจะสนใจในเรื่องของฝันเห็นตัวเองเป็นครูในอนาคตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้อาจจะไม่เหมาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาสัมภาษณ์มาพูดคุยกันก่อน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองให้ติดต่อมาดูก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผม
เข้ามาที่ Facebook ไอ ซี ซี ได้
โอเคครับฝากด้วยครับยังไงวันนี้เคนก็ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับผม
เลยค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ